สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับนะ สำหรับ ช่อง YouTube นะครับนะพระย่อยบ้านๆ Channel นะครับ นะสำหรับคลิปนี้นะครับนะ ได้นำ นะพระผงนะครับนะ เรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หลวงปู่หมุนนะครับนะ ฐิตสีโลนะครับนะ รุ่น หมุนเงินทองดีเฮงนะครับนะ นะหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ วัด ป่าหนองหล่มนะครับ นะ เอามาให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้ชมกันนะครับนะว่า พระองค์เนี้ยเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ยังไงนะครับนะ นะอันนี้ยังอยู่อยู่ในกรอบนะครับ เดี๋ยวแกะกรอบให้ชมกันนะครับผมนะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมนะในช่อง YouTube นะครับ พระย่อยบ้านๆ Channel นะครับนะเป็นช่องที่ตามหาความรู้นะครับนะตามหาความรู้ข้อมูลนะครับนะ เพื่อ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง พระเครื่องนะครับ ว่าพระที่มีอยู่เนี่ย เป็นพระแท้หรือไม่แท้ยังไงนะครับนะ ยังไงรบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนะครับ ที่ได้ตามออกไปนะครับนะท่านใดที่มีความรู้นะครับ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับนะ ทั้งเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ยังไงก็บอกกันมาได้ ยินดีรับฟังทุกๆท่านนะครับนะ สำหรับองค์นี้นะครับนะ เป็นหลวงปู่หมุนนะครับนะ ที่ มีชื่อเสียงนะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับ ที่ได้ดู ใน YouTube นะหลายๆช่องนะครับนะ แต่ ทางเราเองก็ ไม่มีความรู้ข้อมูลนะครับ ว่าพระที่มีอยู่เนี่ยเป็นพระแท้หรือไม่แท้นะครับนะ เลยทำคลิปลงมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับนะเดี๋ยวมาแกะกรอบกันนะครับนะแกะแกะกล่องกันนะครับแป๊บหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ รอรูป แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยชัดนะ ต้องสักพักหนึ่งนะครับ ต้องขออภัยพี่เพื่อนๆด้วยนะครับนะ แป๊บหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับนะว่าพระองค์นี้ เป็นพระแท้หรือไม่แท้นะครับยังไงนะครับนะ บอกกันมาได้นะครับผมนะครับ นะหลวงปู่หมุนนะครับนะ ผมก็ไม่มีข้อมูลนะครับว่า เป็นพระที่ เด่น หรือว่าเขาเรียกยังไงอ่ะเด่นเด่นทางทางด้าน อภินิหารยังไงนะครับนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ นะ พระที่ได้มาทุกๆองค์นะครับส่วนใหญ่ก็ พรรคพวกเพื่อนฝูงให้มานะครับนะ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับ นะพี่ๆนะครับที่ ได้ ให้พระมานะครับบูชานะครับ ขอบคุณไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะ แต่จะให้ บอกได้ว่าเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ ก็บอกไม่ได้นะครับเพราะไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับนะ เลยทำคลิปลงมานะทำคลิปมาลง ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมได้ ได้ติชมได้ดูกันนะครับว่าพระที่มีอยู่เนี่ยเป็นพระแท้หรือไม่แท้ยังไงนะครับนะ นะ สำหรับองค์นี้นะครับนะมีเขียนหลวงพ่อรวยวัดตะโกไว้ด้วยนะครับนะใช่หลวงพ่อรวยปลุกเสกหรือหรือหรือยังไงนะครับ นะผมก็ไม่เข้าใจนะครับวัดวัดป่าหนองลมนะครับ นะ สร้างปี ดูไม่ชัดนะครับปีสองพันห้าร้อยเท่าไหร่นะครับ ดูไม่ชัดนะครับ นะ รุ่นหมุนเงินทองดีเฮงนะครับ นะรบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ รู้จักพระนะองค์นี้นะครับนะรบกวนดูให้หน่อยนะครับว่า เป็นพระแท้หรือเปล่านะครับนะ เนี่ยยังอยู่อยู่ในใน ในกล่องนะครับนะยังไม่ได้ได้เปิดนะเพิ่งเพิ่งจะเปิดวันนี้นะครับนะ ยังดูใหม่อยู่นะครับรบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับติชมให้ด้วยนะครับว่าพระที่มีอยู่เป็นพระแท้หรือเปล่านะครับนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับจะให้ดูด้านหลังนะครับนะขออนุญาตเอาออกจากอันนี้ จากกล่องก่อนนะครับแป๊บหนึ่งครับผม รอแป๊บนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับผม ว่าด้านหลังจะเป็นยังไงบ้างนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับด้านหลังของ พระเมื่อกี้นะครับนะที่อยู่ในกล่องนะครับ นะ เป็นพระรุ่นไหนนะครับนะ จัดสร้างเมื่อไหร่นะครับท่านใดที่มีความรู้นะครับมีข้อมูลก็ แนะนำคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้นะครับนะรบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับ นะท่านใดที่พอมีความรู้นะครับนะให้คำแนะนำเข้ามาได้นะครับผม นะ อันนี้เป็นเป็นด้านด้านหลังของของพระนะครับนะ อย่างพระพระแบบนี้เขาเรียกพระผงหรือ หรือหรือพระ พระเนื้อว่านยังไงนะครับนะ ก็ บอกกันมาได้นะครับผมนะ ภาพไม่ชัดยังไงก็ขออภัยพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆท่านนะที่เข้ามาชมนะครับผมนะเดี๋ยวให้ดูดูขอบนะครับดูดูดูด้านข้างนะครับว่าด้านข้างเป็นยังไงนะครับ นะ อันนี้ยังยังยังไม่เคยเอาออกจากกรอบจากจากกล่องเลยนะครับนะอันนี้ครั้งแรกนะครับนะ นะ องค์นี้เพื่อนก็ให้มานะครับนะเพื่อนให้มาเหมือนกัน นะ เราก็อยากได้ความรู้นะว่าเป็นเป็นพระแท้ไหมนะครับนะ พระใหม่เก่ายังไงนะครับ นะได้ติชมกันนะครับเลยทำคลิปลงมานะครับเพื่อจะให้ พี่ๆหลายๆท่านนะครับที่ชอบเรื่องพระเครื่องได้ชมกันนะครับผมนะ หากผิดพลาดยังไงนะครับนะภาพไม่ชัดนะ พูดพูดพูดไม่ชัดหรือ แสงไม่ชัดยังไงก็ติชมเข้ามาได้นะครับยินดีรับฟังนะทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูรอบๆนะครับ นะ ที่เพื่อนๆติชมกันได้นะครับนะหลวงปู่หมุนนะครับนะ รู้สึกว่าเป็นพระอยู่ในในในกระแสที่โด่งดังนะครับสำหรับตอนนี้นะครับหลวงปู่หมุนนะครับ นะ มีความเด่นดังยังไงนะครับทางด้านไหนนะครับก็ บอกกล่าวกันมาได้นะครับสำหรับพี่ๆที่ เคยมีประสบการณ์กับหลวงปู่หมุนนะครับนะ บอกกล่าวเล่าเรื่องกันมาได้นะครับนะใต้คลิปนะครับคอมเมนต์กันมาได้ นะ สำหรับคลิปนี้ก็ จะทำทยอยทยอยทำลงเรื่อยๆนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม นะ ช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยนะครับอย่าลืมนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับป้องกันตัวเองใส่แมสนะครับเพราะรู้สึกว่า จะ หนักหน่วงเอาการอยู่พอสมควรนะครับสำหรับโควิดในรอบนี้นะครับ ดูเอียงๆนะครับเอียงๆด้านข้างว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนะ นะรบกวนติชมเข้ามาได้นะครับผม หากถูกใจคลิปนะครับทุกๆคลิปที่ทำลงไปนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตาม จะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ต่อๆไปนะครับที่จะทำที่จะ ทำให้ชมกันอีกนะครับนะ จะทยอยลงเรื่อยๆนะครับนะช่วงนี้ก็มีเวลาพอสมควรนะครับนะ นะ เป็นยังไงกันบ้างก็ติชมกันมาได้นะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ องค์นี้ก็ เป็นหลวงปู่หมุนนะครับนะนำมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติชมกันนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมนะครับทางช่อง พระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณจากใจจริงนะครับ นะ มีอะไรชี้แนะมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนะครับนะจะขอบพระคุณนะครับ มากๆนะครับ นะ เดี๋ยวจะลง พระ ให้ลงให้ลงให้ชมกันอีกนะครับนะในคลิปต่อๆไปนะครับอย่าลืมติดตามนะครับ นะกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับนะสำหรับหลวงปู่หมุนนะครับนะองค์นี้ก็เป็นยังไงก็บอกกันมาได้นะครับนะ เดี๋ยวไว้ติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะสวัสดีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ